สวัสดีค่ะ ทางนี้ดีกว่านะ โอเค ปึ๊บ ดึ๊บเอาออกไปก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวสกุชชี่กันค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิว บันไดโซะกันค่ะ นี่นะคะ เป็นสกุชชี่ชิ้นใหม่ที่เราได้มานะ นี่เป็นหน้าตาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองบีบกันดีกว่านะคะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ กลิ่นจะไม่เหมือนปกตินะ กลิ่นมันจะแบบ เหมือนรสใหม่อะ ที่แบบรสเพิ่งเคยซื้อมาใหม่ แล้วก็เพิ่งเคยใช้ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูลักษณะแพ็คอีกรอบนึงนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย